กรมอนามัยโพลนะคะได้ทำการสำรวจประชาชนค่ะ ชี้นะคะ ห้าสิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่เห็นด้วยกับการนั่งดื่มแอลกอฮอล์ในร้านอาหารได้ เพราะหวั่นว่าจะเกิดคลัสเตอร์ใหม่ค่ะ นายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัย อธิบดีกรมอนามัยนะคะ ได้กล่าวระหว่างแถลงประเด็นเปิดเมืองปลอดภัย คุมเข้มกินดื่มในร้านอาหารด้วยมาตรการ COVID Free Sitting ค่ะ ได้กล่าวนะคะว่าจากผลสำรวจอนามัยโพลนะคะ ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยสำรวจความคิดเห็นประชาชนกว่า สามพัน รายนะคะ ต่อการปรับมาตรการให้ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้านอาหารได้ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนเป็นต้นมาค่ะ พบว่าประชาชนเนี่ยไม่เห็นด้วยนะคะ ร้อยละ ห้าสิบหกจุดแปด ค่ะเนื่องจากกังวลนะคะว่าจะเกิดคลัสเตอร์ใหม่ค่ะ รวมถึงไม่มั่นใจในมาตรการป้องกันและมีผู้ติดเชื้อเนี่ยยังคงสูงอยู่ค่ะ ในขณะที่ สี่สิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ เห็นด้วยค่ะ โดยให้เหตุผลว่าจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ สร้างรายได้ให้กับพนักงานและเจ้าของร้านค่ะ นอกจากนี้นะคะ จากการสุ่มตรวจประเมินเมื่อวันที่ สิบถึงสิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากพื้นที่ สาม เขตในกรุงเทพมหานครจำนวน ยี่สิบห้า ร้านนะคะพบว่ามาตรการต่างๆเนี่ยให้ความร่วมมือดีค่ะ มีการแนะนำให้กินดื่มไม่เกิน สอง ชั่วโมงนะคะ ไม่มีกิจกรรมงานเลี้ยงสังสรรค์ที่มีการรวมกลุ่ม กิจกรรมส่งเสริมการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ส่วนมาตรการที่ยังทำได้น้อยและอยากจะเน้นย้ำนะคะ ก็คือในเรื่องของการเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลค่ะ เมื่อมีลูกค้ามาใช้บริการมากนะคะ ร้านค้าเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้เข้มงวดในเรื่องนี้นะคะ ทางนี้นะคะ นายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัย อธิบดีกรมอนามัยเนี่ยก็ได้มีการกล่าวเพิ่มเติมค่ะ จากการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้านอาหารนะคะ ถือว่าเพิ่มความเสี่ยงในการติดเชื้อในสถานประกอบการค่ะ เนื่องจากหนึ่งค่ะ การรวมกลุ่มของคนมากกว่าหนึ่งคนขึ้นไป เพราะอาจมีผู้ติดเชื้อที่ไม่แสดงอาการอยู่รวมกันค่ะ สองนะคะ ผู้บริโภคเนี่ยมักใช้เวลานานค่ะ โดยหากมากกว่า สอง ชั่วโมงขึ้นไปนะคะ จะเสี่ยงมากขึ้นค่ะและ สาม นะคะ พฤติกรรมพูดคุยสังสรรค์ร่วมกัน ผลของการดื่มแอลกอฮอล์นะคะ จะทำให้กล้ามเนื้อบริเวณคอหอยเนี่ย มีประสิทธิภาพในการทำงานที่ลดลงค่ะ และเพิ่มความเสี่ยงในการติดเชื้อลงปอดสูงขึ้น ทำให้เม็ดเลือดขาวอ่อนแอและติดเชื้อได้ง่าย และความยับยั้งชั่งใจลดลงค่ะ อาจมีพฤติกรรมเสี่ยงได้นะคะ อย่างเช่นไม่เว้นระยะห่าง ไม่สวมหน้ากากอนามัย กินอาหารร่วมกันค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยจะทำให้เพิ่มโอกาสเสี่ยงติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทั้งที่มาจากการดื่มเครื่องดื่มเอง และปัจจัยในการป้องกันตัวเองที่อาจจะลดลงค่ะ ก็ทางนี้นะคะ ไม่ว่าจะ จะมีการเปิดประเทศอย่างไรนะคะ ก็ขอให้พี่น้องทุกคนเนี่ยยังคงรักษามาตรการในเรื่องของการป้องกันตนเองจากโรคโควิด สิบเก้า นะคะ เว้นระยะห่างทางสังคมนะคะ สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งนะคะ เที่ยวแบบปลอดภัยไร้โควิดค่ะ